รู้ไหม นักจิตวิทยาแม้ไม่ใช่แพทย์ ไม่สามารถวินิจฉัยโรค หรือสั่งจ่ายยาได้ แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการใช้แบบสอบถาม และให้คำปรึกษาเชิงจิตวิทยา ในการช่วยเหลือบุคคลที่ประสบปัญหาทางด้านจิตใจ สาขาวิชาจิตวิทยา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม เปิดสอนในระดับปริญญาตรี 4 ปี เมื่อเข้ามาแล้ว นักศึกษาจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ จิตวิทยาพัฒนาการ จิตวิทยาบุคลิกภาพ การจูงใจ การสร้างมนุษยสัมพันธ์ การปรึกษาเบื้องต้น จิตวิทยาการบริการ สุขภาพจิต เรียนจบแล้วสามารถประกอบอาชีพได้หลากหลาย เป็นนักจิตวิทยาประจำหน่วยงานรัฐและเอกชน นักจิตวิทยา การปรึกษา นักจิตวิทยาอุตสาหกรรม เจ้าหน้าที่บริหารทรัพยากรมนุษย์ หรือเจ้าหน้าที่แผนกสรรหาและฝึกอบรมก็ได้ สาขาวิชาจิตวิทยา ประกอบไปด้วยอาจารย์ ผู้มีความรู้และประสบการณ์ ที่พร้อมจะให้การดูแลนักศึกษาทุกคนเหมือนเป็นคนในครอบครัว และยินดีให้คำปรึกษาทั้งการเรียนและการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย ขอเชิญน้องๆที่อยากเป็นนักจิตวิทยามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราที่นี่ สาขาวิชาจิตวิทยา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม